วันนี้ไม่มีกินไปเมื่อวานแล้วไง มีน้ำเต้าหู้กับชามะนาวนะคะ
มีเนี่ยเจ้
ฮะ
มีเนี่ยเจ้
อะไรอ่ะ
เรา
อ๋อมีอีกถุงนึงอยู่ในตู้อันนี้เปิดถุงใหม่ให้ พ่อล้างมือแล้วนะคะพ่อกินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้พ่อกำลังจะกินกล้วยกับยานะคะหลังอาหาร
ได้ไหม ได้ไหม
3 เม็ดตอนเย็น
อืม
3 เม็ดกินตอนเย็นอันนี้6 เม็ด
อืม
6 เม็ด3
อืม
เม็ดกินตอนเย็น
เอา
เช้ากิน6 เม็ด7 เม็ด เช้ากิน6 เม็ด7 เม็ด ดูยาย่านั่งตรงข้างๆพ่อ นั่นแหละอยู่ในถ้วยเนี่ย
อืม
อยู่ในถ้วยยา ไม่ใช่ใส่ถ้วย
ไม่ ไม่กินนะ กินแล้ว
นี่ไงถ้วยยา เจ๊ เห็นไหมเห็นยาไหม
อืม
พ่อกำลังกินกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ วันนี้แม่ไม่อยู่นะคะ แม่ไปโรงพยาบาล หมอนัดตรวจลูกสาวคนโตพาไปนะคะ
เหรอ
เก่งเก่งเฮ้ยมีช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งกล้วยอ่ะ
ไหน
อยู่ตรงขอบขอบเลย ก้นก้นก้น